เอาเหตุการณ์หลักฐานมาร้องขอความเป็นธรรม เธอบอกว่าเธอขี่มอเตอร์ไซค์แล้วโดนเฉี่ยวรถล้มปรากฏว่าลูกของเธอนี่ได้รับบาดเจ็บนี่คือเหตุการณ์วันนั้นที่เกิดขึ้นเห็นไหมคะ
อุ้ย โอ้โฮ แล้วรถที่เฉี่ยวนี่เป็นรถเมล์เลยนะ
รถเมล์เป็นรถใหญ่ค่ะ ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกสาวอายุ 13 นะที่ล้มลงไปนั่นน่ะ
ครับ
ถูกรถเมล์ขสมกชนจนได้รับบาดเจ็บปากซอยสุขสวัสดิ์ 14 ค่ะเธอบอกว่าตัวเธอกับลูกสาวขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากซอยแล้วก็โดนมอเตอร์ไซค์เกี่ยวแฮนด์รถนี่จังหวะเนี้ยเกี่ยวแฮนด์รถแล้วเสียหลักล้มลูกที่นั่งซ้อนท้ายมาสุดท้ายขาหักแขนหักสะโพกแตกเชิงกรานหักและเลือดตกในช่องท้อง
โอ้อาการหนักมาก
หนักเลยนะคะส่งโรงพยาบาลแล้วก็ไปแจ้งความแต่กลับถูกคู่กรณีเนี่ยไปให้ปากคำกับตำรวจก่อนหน้าเธอแล้วเธอไม่ได้มีการสอบปากคำเลยแล้ววันต่อมาคุณแม่บอกโดนแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทตำรวจบอกถ้าไม่เซ็นรับทราบข้อกล่าวหาจะถูกออกหมายเรียกหรือหมายจับ เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ 3 มีนาคมลูกสาวรักษาตัวอยู่เป็นเดือนออกมารักษาตัวที่บ้านต่ออีก 8 เดือนคู่กรณีมาเยี่ยมครั้งเดียวไม่เคยเยียวยาเลยขสมก.ส่งตัวแทนมาเยี่ยมมอบเงินให้ 5,000 บาทแต่ตอนนี้ยังค้างค่ารักษาลูกถึง 30,000 เลยค่ะ
ตำรวจมาดักหนูหน้าสอนอมาเอากล้องให้หนูดูแล้วบอกว่าหนูเป็นคนผิด ชี้เป็นชี้ตายหนูว่าหนูผิด หนูก็เลยบอกว่าหนูลูกหนูเป็นหนักขนาดนี้พี่มาชี้เป็นชี้ตายหนูได้ยังไง หนูเลยกลับมาหนูก็เลยมาพูดกับพี่หนูว่าหนูก็เรียกลูกหนูบอกว่าเออเราไปฆ่าตัวตายกันเถอะเราก็ไม่รู้จะสู้ยังไงเพราะว่าเขาก็ไม่เคยให้ความเป็นธรรมหนูแล้วตั้งแต่ที่แรก หนูไม่รู้จะไปพึ่งใครจริงๆหนูไม่รู้กฎหมายด้วย
น้องที่ได้รับบาดเจ็บเป็นลูกครึ่งไทยแคเมรูนนะคะคือคุณพ่อของน้องเนี่ยเป็นอดีตนักฟุตบอลอาชีพเคยมาค้าแข้งในประเทศไทยแต่ตอนนี้กลับประเทศไปแล้วคุณแม่ไร้ที่พึ่งมากๆแล้วก็กังวลค่ะกลัวว่าเดี๋ยวคดีจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ครับ ให้ความเป็นธรรมกันนะขับขี่ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับคุณผู้